เมื่อคืนฝนตกหนักครับผมทุกคน ตกแรงด้วย นี่ธรรมดาน้ำจะท่วมมากเลยอันนี้วันนี้น้ำไม่ท่วม เอาหมูยอสองครับ เอาหมูยอครับผมทุกคน ยี่สิบบาทใช่ไหม
ยี่สิบสี่ค่ะ
เอายี่สิบ แป๊บนึงครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ หมูยอครับผม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง
นี่ครับผมทุกคน ผมซื้อกาแฟกับขนมปังมากินสักหน่อย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนกันด้วยผมทนสวัสดีตอนเช้าๆวันอาทิตย์ครับผมทน ผมไปใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมทนวันหยุดก็มานั่งพักข้างล่างผมทนถ้าผมไม่ได้หยุดผมก็จะรีบขึ้นไปอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานครับผมทน กาแฟครับผม ตอนเช้าๆขอให้ทุกคน กินข้าวกันอย่างเยอะๆด้วยผมทนได้มีแรงครับผม ใครพักผ่อนก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับผมทุกคนวันหยุด เขามีซอสให้ด้วยเหรอไม่ใช่ซอส อืม ขนมปังตอนเช้าผม อืม โอเค อืม นี่ทุกคนดูผมเอาผ้ามาซักถุงผ้าเบลเลอร์เลย ผมจะเอาช่อง นี่ผมจะเอาช่องนี้ รอน้ำยาซักมาพร้อม เอาไปแลกเหรียญก่อน เดี๋ยวผ้าลงก่อน เปลี่ยนมุมครับผม วันนี้ผมซักผ้าห่มด้วยผม ไปแลกเหรียญก่อนแป๊บนึง ผมยังไม่ได้ใส่น้ำยาซักผ้าเลย น้ำยาหมดแล้ว หมดเลย เสียดายผมทุกคนผมเอาน้ำใส่เลย ค่อยๆรับขยับขยับ โอ้ คนได้เยอะอยู่นะผมทุกคน ทีนี้เราจะสู่ขั้นตอนหยอดเหรียญแล้วครับ ผมเล่ไว้เผื่อด้วยนะเพราะว่าเผื่อผมอบด้วย ไป ประมาณหกสิบบาท อีกสิบบาท เรียบร้อยครับ ไป รอก่อนนะผมทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบนึง เท่าไหร่ กี่นาที แล้วก็เก็บข้าวของ ง่าทุกคน ยี่สิบหกนาทีครับผม ทุกคน ผมมาดูเตา เตายังอยู่ไหมนะ นี่ผมทนผมว่าจะเอาเต่ากลับห้องนะผมทน มาดูเต่า แล้วผมก็จะแวะเก็บผักสักน้อย โอ้ทุกคนฝนตกน้ำขึ้นอย่างเยอะเมื่อคืน เมื่อคืนฝนตกหนักตกเยอะมาก คนดู โหแตงกวา แตงกวาสวยมาก โอ้ นี่คนดู แตงกวางามๆเราต้องดูดีมันซ่อนใช่ไหมโอ้โหคนดู มันไปแป๊บเดียวเอง ขึ้นเร็วตัวเร็วมากเลย ต้องมองดู โอ้โหตัวคนตัวนี้มันเลอะเลย หืมคนดู อย่างใหญ่ แตงกวาลูกใหญ่ ต้องดู อืมค่อยๆหา มันซ่อนดู นี่มันอยู่ตรงตาเลย อืม นี่คนดู เก็บแตงเก็บแตง ลองที่ลองภาพโอ้ เหยียบต้นดาวเรืองหักแล้ว นี่อันนี้เป็นผักกาดนะคน ต้นดาวเรืองอุตส่าห์ อุตส่าห์ระมัดระวังมีต้นเดียวด้วย ขึ้นมาต้นเดียวทุกคนปลูกขึ้นมาต้นเดียวเอง อืมทุกคนต้องเวก น่าจะหมดแล้ว โอ้เมื่อวานนั้นก็เก็บไปกินอยู่ เก็บกินตอนเที่ยง อือหือทุกคน ผมบอกเลยทุกคน แดดแรงมาก อืมแป๊บเดียวเองเหงื่อแตกพลั่กเลยผม อืมดอกดาวเรืองข้าจะรอดปะเนี่ย อืมต้องเลย ช่างเทพบอกว่าต้องตัดใบออกไม่ได้ตัดใบเลย นี่ไงทุกคนเห็นไหม ต้องเวกดูดีๆผมทุกคน มันอยู่ข้างล่าง หืม พระเจ้าเดช โอ้ทุกคนน่าจะมีเยอะ น่าจะได้ประมาณนี้ผมทุกคน โอ้ แค่นี้ก็ได้แล้วมื้อหนึ่งครับผม ทุกคนดู ผมลง เก็บแป๊บเดียวเหงื่อแตกพลั่กเลยทุกคนแตกแรงมาก โอ้สุดยอดผมทุกคน ยังไงก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแต่ละทุกคนกันด้วยผมทุกคน ไปหรือว่าผมก็จะค่อยเอามาเอาเต่าตอนเย็นดี ไปทุกคน ไปหาอะไรกินก่อนครับผม ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผมทุกคน ทุกคนดูพริกเขาน่ากินมาก เขาบอกว่าพริกเผ็ดมาก อันนี้ของผมเจ้าพี่ ขอบคุณครับ นี่ให้น้ำซุปมาด้วย ใส่มะระโอ้มะระเขาซอยบางๆ ได้ได้ อืม อืม โอ้น่ากินมากครับผม น้อง อืม อืม เป็นที่นั่งของผม คนดูครับผมนี่ใส่พริกอย่างเดียว อืมคนดู ได้อยู่ครับผม ร้อนมาก โอ้โห อืม ได้อยู่ มะระเน้นๆ
นี่ได้แล้วครับมาม่า บะหมี่เด็กนี่ใส่แต่เส้นกับไก่เนาะ
ตีนตีน
ของเด็กอะนะ
โอ้พริกเขาสุดยอด น้ำร้อน
พี่ขาไม่เยอะนะเอาเอาข้อใส่ด้วยไหม
ได้
ขามีไม่เยอะ ได้ได้ถ้วยแล้วขาย เลย ผมมันจะถุงขาไก่อ่อนนะผมเหลือแต่ข้อ
โอ้ เส้นหอม เหมือนที่ร้านที่พี่ผมมากินเขาจะให้เครื่องในมาด้วยเขาให้มาด้วย
เขียวแดง ไอ้น้ำเขียวน้ำแดงน้ำดำ
ผมจำชื่อผิด อืม เราต้องรีบลุยผมทุกคนเพราะว่าผม ผมอบผ้าไปแล้วเดี๋ยวต้องไปเอาผ้าด้วย
เดี๋ยวทานหรือเปล่า เอาสิ ใส่ขาหน้าคู่กายด้วย
ได้แล้วครับ
อืมผม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนผมทุน
ธรรมดานะพี่ ธรรมดาใช่ไหม
เหงื่อแตกพักเลย เนื้อเน้นๆเนื้อผสมไก่มะระ อืมเนื้อผมทุกคน โอ้สุดยอดผมทนดูเนื้อผม เนื้อเป็ด ดูครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามผมเพื่อเดือผมทน ขอโทษครับผม โอ้โหทุกคนสุดยอดสุดยอด โอ้โห สุดยอด พี่เสกครับ นี่ครับ
แต่ไอ เป็นอะไรเงี้ยไม่ได้
ขอบคุณมากครับผม
เป็นอะไรเงี้ยไม่ได้ไอ
ทุกคน ซื้อมาผมทุนนี่ ร้านพี่เขาอยู่ตรงเบลลิ่งที่จะออกศรีนครินทร์ครับผมทุน ลองมากินได้ผมทุนอร่อยเลยผมทุน พริกพี่เขาสุดยอด ว้าว ทุนหลังที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวมา นี่ผมมาตอนแรกผมมาร้านลุงร้านลุงคนเยอะมาก ถ้าเราสั่งก๋วยเตี๋ยวน่าจะนานมากกว่าจะได้กิน ผมก็เลยไปกินตรงโน้นมาผมทุน ผมไปกินมาเสร็จแล้ว ก็เราก็ได้ไปลองลองดูลองร้านอื่นบ้างผมทุน ก็เลยมาซื้อ ของหวานตรงร้านลุงหน่อยผมทุนขนมกล้วย เอายี่สิบบาทครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านลุงทุกคนดูคนเยอะเหมือนกันครับผม
นะครับเอาไข่นะครับ
คน เอาผสมยี่สิบบาทได้ไหม ขอบคุณครับ นี่ผมเอาเป็นผสมนะผมทุน ใครอยากกินกล้วยก็แวะมาได้ตรงร้านลุง ร้านลุงอยู่สีดานเท่าไหร่เนาะ ผมจำไม่ได้แล้ว นี่ครับผมครับ อันดับแรกชิมก่อนเลย เผือก มั้ง อร่อย อื้อหือทุกคน ผมถึงร้านซักผ้าแล้วผมทุน นี่ขนม ผมจะบอกทุกคนว่าที่ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเพราะว่าผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆแบบว่าก๋วยเตี๋ยวที่เป็นรถพ่วงอะผมทนแต่ผมหา หาตั้งกี่วัดด่านเบลิงไม่มีเลยผมทนไปลาสารก็ไม่มี ผมก็เลยไปเจอร้านตรงนั้นเขาน่าจะเปิดมาแล้วแต่ผมก็ไม่เคยเข้าไปกินเลยนะ ก็วันนี้ผมก็เลยลองเข้าไปกินก็ โอเคอยู่ครับผมทนถ้าทุกคนอยากไปลองก็ไปลองร้านพี่เขาได้นะผมทนไปอุดหนุนพี่เขาได้ ผมเพิ่งไปกินครั้งแรกเหมือนกันนะก็ได้อยู่ครับผมทนได้เยอะมาก อืม อร่อยผมทนนี่ ผมบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยเหมือนกัน ถ้าใครไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านลุงก็แวะซื้อพี่เขาด้วยนะ อืม เดี๋ยวตอนนี้ผมเอาผ้าก่อนนะผมทน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักทนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆกับผมทน ขอให้ทุกคนกินข้าวกันเยอะๆด้วยผมทนไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนก็ได้รับชมคลิปผมขอขอบคุณมากๆครับผมทุกคน ขอบคุณมากๆครับผมทนขอบคุณจากใจผม เก็บผ้าครับผม